สวัสดีครับพี่น้องตอนแลงๆมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนานะครับ ข้าวถอกหลายเติบแล้วนะครับ หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้ามานะครับ ออกพรรษาวันที่ 17 วังหัน มื้อนี้วันที่ 22 นะครับ ผ่านมา 4-5 มื้อนะครับ ข้าวก็เริ่มถอกหลายแล้วนะครับ พามาเบิ่งตอนแลงๆนะครับ ฟ้าก็ครึ้มๆ บางหนึ่งก็รินนะครับ ฝนสั่งฟ้า ปลาสั่งน้ำนะครับ อันนี้ก็แนวเพิ่นดักปลานะครับ ปลาบืน ฝนสั่งฟ้า ปลาสั่งน้ำนะครับ มาเบิ่งข้าวนำกัน ข้าวนาของปู่นะครับ เบิ่งเปียงครับ อันนี้ก็เบิ่งแล้วน่าจะเป็นข้าวเจ้านะครับ ผู้เฒ่าใส่สารปรับปรุงดิน คล้ายๆปุ๋ยอินทรีย์ผสมพร้อมแล้วครับ พี่น้องครับ เบิ่งเปียงครับ ยามค่ำๆ ประมาณ 5 โมงแลงครับ นะครับ ฟ้าครึ้มครับ เบิ่งเปียง ฮ้องฮึมฮัมฮึมฮัมนะครับ เอิ้นลูกเอิ้นหลานกลับละมั้งครับ ฝนน่าจะหวิดแล้วนะครับ มาเบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลาครับ น้ำก็เริ่มสิลดแล้วต่อไปนะครับ อันนี้ข้าวกำลังถอกกำลังมันนะครับ เบิ่งทางนี้นะครับ กำลังถอกนะครับ ถอกใกล้สิเบิดแล้ว ไคอยู่มันบ่ล่มนะครับ แฮงย้านล่มอยู่นะครับ ล่มนี่ลำบากเลย แต่ว่าทรงเนื่องๆอยู่ครับ แต่ว่าหังบ่ปานใดดอก เพราะว่ามันบ่ได้งามปานนั้นนะครับ เบิ่งเปียงครับ อันนี้ข้าวเจ้าครับ ช่วงแลงๆครับ หนาตึบเลย นี่ครับ เบิ่งจ่อๆครับ เบิ่งจ่อๆ ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า อันนี้ใส่สารปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็พวกอินทรีย์นะครับ แล้วก็เคมีพร้อมนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เริ่มกลมแล้วครับ เริ่มกลมแล้ว อันนี้ก็งามบ่ค่อยครับ เบิ่งเปียงครับ โอ้ย มีความสุขครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงยามแลงๆนะครับ ฟ้าครึ้มๆ เขาครับ อีกบ่โดนครับ เหลืองอร่ามเต็มทุ่งเลย ทางพุ้นเริ่มเหลืองแล้วครับพี่น้อง สะออนข้าวครับ สะออนข้าว ตัวสีพอได้กินได้ทานดอกเด้อเนี่ยครับพี่น้องครับ สะออนอ่อนซ้อน ข้าวอ่อนซ้อนน้ำนะครับ นี่ครับ ได้กินได้ทานนะครับ เหลือไว้ก็ขายนะครับ เพียงครับ นี่ยามแลงๆครับ เพียงครับ รวงข้าว สวยๆครับ สวยๆ นะครับ หวังว่าพี่น้องจะมีความสุขกับคลิปนี้เนาะครับ พี่น้องครับ พามาเบิ่งนาเบิ่งไฮ่ครับ ยามค่ำๆครับ คลิปต่อไปสิเบิ่งตอนมันแก่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ